ผิงหยางไหนบอกว่าจะพาไปป่าไงทำไมมาโผล่ที่อ่างเก็บน้ำอ่ะ
นี่ดูดีๆดิเนี่ยป่าอยู่ข้างหลังนู่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อ
เนี่ยบอกแล้วพามาเนี่ยไม่โกหกแน่ๆและที่พามาที่นี่นะเพราะว่าจะได้เห็นทั้งป่าเห็นทั้งน้ำเลยไงล่ะเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว้าว
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
เจ๋งเจ๋งงั้นเราไปสวนป่าที่ว่ากันเลยไหม
ไปกันเลย เดี๋ยวนวดให้เลยเดี๋ยวพี่นวดให้ฮะ
พิงหยางพิงหยางตอนเนี้ยเรามาถูกที่หรือเปล่าอะป่าก็จริงนะแต่ว่าแล้วไหนอะคนที่เขาทำจักสานอะ ใช่ คนที่นัดเอาไว้อะยังไม่เห็นโทรเลย
ใช่ ใช่สิใช่สิโทรเลยโทรเลย
รอเดี๋ยวสิโถเดี๋ยวพี่ก็โทรแล้วเนี่ย โทรสดๆเลยนี่
ฮัลโหล
สว สวัสดีครับพี่ครับตอนนี้ ผม อยู่ตรงที่มันเหมือนอุโมงค์ป่าครับเราดูเหมือนพวกเราจะหลงด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะเอาเราอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวพี่ลุงออกไปรับค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ลุงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิงหยางไม่ใช่พี่ลุงหรือเปล่าวะ
อ๋อใช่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 นั่นแหละนั่นแหละพี่ลุง สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ลุงครับ มากเลย
ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ครับ อ๋อผมชื่อน้ำ
พิงหยางครับ
น้ำแข็งครับ
น้ำแข็ง
นัชชาค่ะ
นัชชา
เอแคร์
เอแคร์นะคะ พี่รุ่งอรุณนะคะ พี่เป็นประธานกลุ่มจักสานที่นี่นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ และยังไงเราไปเดินสวนป่าคลองตะเกากันนะคะ
ครับครับ
ไปค่ะเชิญค่ะ
ไป ไป
เย้
เย้เย้
เดินทางลำบากกันไหม ความดันทุรังสูง
แค่สองชั่วโมงสามชั่วโมง
เย้พี่แม่
อ๋อเหรอ
เออพี่ลุงครับแล้วที่มาที่ไปของป่าเนี้ยครับเป็นยังไงเหรอครับ
โอ้ยแรกเริ่มนะคะ แถวเนี้ยจะเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลย แล้วมันก็เป็นเขตติดเอ่อรอยต่อของห้าจังหวัดด้วยนะที่นี่ ที่นี่นะจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าที่เป็นเอ่อมีไม้ธรรมชาติมากมาย มีสัตว์ป่าหลากหลายนะคะ มีทั้งช้างนะคะ มีทั้งกระทิงนะคะ ถึงหน้าฤดูของมันแล้วจะสวยงามมากเลยค่ะนัชชาว่าอะไรคะ
สมัยก่อนคนที่นี่ทำอาชีพอะไรคะ
โอ้ยแต่ก่อนนี้นะคะ คนที่นี่ส่วนใหญ่นะคะหนึ่งจะมีอาชีพรับจ้างแล้วก็เป็นเกษตรกรนะคะปลูกพืชเชิงเดี่ยวกันเยอะอย่างเช่นมันแล้วก็สำปะหลังมันสำปะหลังรวมทั้งอ้อยด้วยนะ ค่ะ
พี่ลุงขาแล้วพอมูลนิธิมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิชาชีพแล้วที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
ว่า ขา โอ้ยดีขึ้นมากเลยค่ะ อย่างน้อยนะคะ เราได้ทำแนวทางตามราชดำริของในหลวง รัชกาลที่เก้านะ โดยการเอาแฝกเข้ามาปลูกนะคะ เป็นการบำรุงดิน ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยเป็นการเปิดปลูกแค่พืชเชิงเดี่ยวเท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ทางเราก็เลยมีความหลากหลาย มีอาชีพเสริมให้ทำ โครงการของในหลวงมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้องเอแคร์ เอ๊ะ เดี๋ยวทุกคนรู้จักเม็ดมะค่าแต้กันไหมคะ
คืออะไรอะครับมะค่าแต้อะ
จากค่ะครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บด้วย
เย้
ไปค่ะ
เย้ไปกันเลย
เห็นไหมค่ะ นี่นะคะ ต้นมะค่า เดี๋ยวเราจะมาเก็บมันต้น้นี้
โอ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บเม็ดมะค่าแต้กันว่า
ค่ะ
ลักษณะมันเป็นยังไงเคยเห็นไหมคะ
พี่ลุงครับแล้วเม็ดมะค่าแต้เนี่ยครับเราเก็บไปเราเอาไปทำอะไรได้บ้างเหรอครับ
เราจะนำเอาไปทำเป็นเครื่องประดับนะคะ ผสมผสานกับหญ้าแฝก ในหลวงของเรานะคะ บอกให้เราเนี่ยเอาสิ่งที่รอบตัวที่มีอยู่เนี่ยมาบูรณาการกัน
แล้วเม็ดแบบไหนที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ได้ค่ะ นี่ไงคะ จะมีเม็ดสีดำ เห็นไหมคะเนี่ย เราจะเก็บเม็ดสีดำ เม็ดสีดำนี่เป็นเม็ดที่แก่แล้วนะคะ เราจะใช้ทำได้แล้วมันจะแข็งทนทานมาก
เม็ดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากเมล็ดของต้นมะค่าแต้นะครับ เราสามารถใช้ส่วนไหนของต้นมะค่าแต้เนี่ยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกอะครับ
ประโยชน์ของมันนะคะ มันมีตั้งแต่ต้นนะ ตั้งแต่รากยันต้นยันใบเลยนะคะ มันเป็นสมุนไพรด้วย แล้วมันเป็นไม้เนื้อแข็งที่สามารถมาทำเฟอร์นิเจอร์ได้ แม้แต่เปลือกของมันนี้นะคะ สีเขียวๆเนี่ย ในนี้มีใครเป็นพยาธิไหม ไม่มี มีไหมคะ เพราะมันสามารถเอาไปต้มแล้วก็ฆ่าพยาธิที่อยู่ในลำตัวเราได้ด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ เนี่ยแหละค่ะ นี่ก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ในหลวงทรงให้เราปลูกเอาไว้ ประโยชน์อย่างที่ว่า ปลาสามอย่าง ได้ประโยชน์สี่อย่างถูกต้องค่ะ
อ๋อประโยชน์สี่อย่าง
งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บเม็ดมะค่าแต้กันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ เร็วค่ะนี่ค่ะกระจายกันเก็บ
มา
เอ๊
เลยสีดำนะคะ
เก็บครับ
เม็ดสีดำค่ะ
เด็กๆครับ ช่วยกันเก็บเมล็ดมะค่าแต้กันไปให้เยอะๆเลยนะครับ เราจะได้นำไปทำเครื่องประดับสวยๆกัน
เย้ เก็บได้สามอัน
เก็บกันได้เยอะไหมคะ
เยอะครับ
เยอะครับ
ค่ะ แล้วต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงแฝกนะคะ แล้วเราก็จะไปเกี่ยวแฝกกัน
เย้
ค่ะ ตอนนี้เราถึงแปลงสาธิตนะคะ แล้วก็แปลงขยายพันธุ์กล้าหญ้าแฝกแล้ว
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปตัดหญ้าแฝกกันนะคะ
ครับ
ไปค่ะ
ไปไป
เอ
เดินเดินตามพี่ลุงมาทางนี้
๊
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแฝกพันธุ์สงขลาสามนะคะ เป็นเป็นแฝกลุ่มนะคะ
พี่ลุงค่ะทำไมเราต้องใช้แฝกพันธุ์นี้ด้วย
ค่ะ ก็เพราะพันธุ์นี้มันเป็นแฝกที่มีความนุ่มนะคะและความคมจะน้อยกว่าแฝกดอน เราจึงใช้พันธุ์แฝกลุ่มและพันธุ์สงขลาเนี่ยเหมาะกับการทำผลิตภัณฑ์ค่ะ
เย้
แล้วเราไปทำอะไรกันต่อครับ
เดี๋ยวนะคะ ในเมื่อเราตัดแล้วนะคะ เราตัดแล้วเราก็จะเอาไปตาก พอตากแล้วนะคะ พอตากแล้วเราก็จะเก็บไว้ แล้วเวลานั้นเราก็จะเอามาแปรรูปในการเอามา ฟันเกลียวอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนได้แฝกครบกันหมดหรือยังคะ
ครบกันแล้วครับ
อ่า เมื่อได้แล้วตอนนี้เราจะกลับไปที่สวนป่าคลองตะเกานะ เราก็จะไปทำแฝกกัน
ครับ
นะคะ ไปค่ะ
เย้
ช่วงหน้าเราจะนำเมล็ดมะค่าแต้และหญ้าแฝกไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนั้น สักครู่เดียวครับ